พลอยชิดจันทร์เปิดใจรวยเงินพันล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมพลอยชิดจันทร์เปิดใจรวยเงินพันล้านชีวิตดีดีมีทุกอย่างแต่ทำไมยังต้องมานั่งขายกะละมัง ชาวเน็ตแห่ชื่นชมพลอยชิดจันทร์รวยระดับร้อยล้านชีวิตมีดีทุกอย่างยังมาไลฟ์สดขายกะละมัง ซึ่งเจ้าตัวเปิดใจทำไมถึงสู้งาน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมว่าพลอยชิดจันทร์ถือว่าเป็นตัวอย่างของภรรยาและแม่ที่ดีสำหรับผู้หญิงยุคใหม่จริงๆ เพราะเธอคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยแต่ยังขยันทำงาน และดูแลคนในครอบครัวรวมถึงพนักงานในบริษัทอย่างเต็มร้อยด้วยซ้ำไป อย่างที่ใครๆก็อยากมีชีวิตดีๆแบบพลอยชิดจันทร์ และเมื่อเร็วๆนี้สาวพลอยชิดจันทร์ก็ออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์โดยไลฟ์ขายกะละมังกันแบบเรียวทีเดียวนะครับผมทำให้มีชาวเน็ตได้เขียนโพสต์ชื่นชมสาวพลอยในทำนองที่ว่าพลอยมีเงินเป็นพันล้าน แต่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย เข้าใจแล้วว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น นั่นก็เพราะไม่เคยหยุดทำจริงๆ ระดับพลอยชิดจันทร์ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่ยังทุ่มเทกับงานขนาดนี้ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนแท็กหาสาวพลอยให้เข้ามาอ่าน ซึ่งหลังจากได้อ่านแล้ว เจ้าตัวก็มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่าแท็กหาพลอยกันมาเยอะมาก ตราบใดที่ยังมีลมหายใจดิ้นรนสู้กันต่อไปนะคะ งานหนักไม่เคยฆ่าใคร ทุกงานที่พลอยทำดีใจที่มีโอกาสได้ทำได้สู้ส่ง